น้องมีก้าเช็คอินสเปนพร้อมแจกเลขเด็ดๆ เน้นงวดนี้มาแน่ครับ landing ถึงสเปนเรียบร้อยแล้วสำหรับครอบครัวของมาร์กี้ราศีและป็อกภัสกร ที่ตอนนี้พาลูกแฝดมีก้ามีย่าเช็คอินประเทศสเปนกลับบ้านเกิดของหม่ามี้กี้นั่นเอง ซึ่งทริปนี้ถือว่าเป็นครั้งที่สองแล้วที่มาร์กี้พาลูกๆและสามีไปเยี่ยมครอบครัวที่สเปน เป็นเวลากว่า ห้า สัปดาห์ ล่าสุดป็อกภัสกรได้เผยภาพขณะที่อยู่บนเครื่องบิน แชะภาพคู่ลูกชายสุดหล่อ น้องมีก้าพร้อมแอบบอกใบ้เลขเด็ดให้แฟนๆว่า ภาพที่หนึ่งขอ daddy ฟัดคอหน่อยครับ ภาพที่สองเยี่ยมทำไงครับมีก้า ภาพที่สามเลขเด็ดครับ เลขเด็ด งานนี้จะเป็นเลขอะไรและจะเฮงแค่ไหน สิบหก ตุลาคมนี้เรามาลุ้นกันค่ะ ขอบคุณเครดิตจากที่นี่ ดอท คอม